ทีนี้ทางที่พระคุณเจ้าพูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่พูดถึงเรื่องกายคตาสติพูดถึงว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่กับอารมณ์ซะเยอะ
อือฮึ
อารมณ์ในสิ่งนั้นในสิ่งนี้ในสิ่งโน้นเราอยู่ได้แต่อยู่ให้เป็น
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
อยู่ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ถูกต้อง
อยู่ให้รู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงเพราะฉะนั้นเวลาสุข
ใช่ อ่าฮะ
ก็ให้รู้ว่ามันเดี๋ยวมีดับ
ใช่ แค่นั้นเองอ่ะอืม
เวลาทุกข์ ก็ให้รู้ว่ามันไม่อยู่ตลอดกาล
ใช่นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารู้ตรงนี้ซะก่อน
ใช่ อืม
เขาก็จะรู้ว่าทุกอย่างมีเกิดดับ
ใช่
อันนี้เรียกว่าอนิจจังไหมพระคุณเจ้า
ถูกต้อง นี่แหละคือสัจจะ
สัจจะความเป็นจริงของเราเราต้องรู้สัจจะก่อน
อ่าเหตุ ถูกต้อง
ถ้าเรารู้สัจจะเราจะอยู่กับชีวิตง่าย
ง่ายขึ้น ความทุกข์เนี่ยจะเหลือแค่เศษดินปลายเล็บเลย นะ
นี่คืออนิจจังทุกอย่างมันไม่เที่ยง
ใช่ ใช่
ตอนนี้พอเสร็จผมได้ยินมาแล้วทั้งหมดไตรลักษณ์เนี่ย
อือฮึ
มันก็ต้องมีสามอย่างในอนิจจังและทุกขังแล้วพระคุณเจ้า
อ่าฮะ ทุกขังก็คือ สิ่งใดที่เปลี่ยนเนี่ยและเปลี่ยนเรื่อยๆไม่หยุดเปลี่ยน
ขอรับ
มันจะต้องดับและหายไป
อ๋อ
ตัวดับหายไปเนี่ยทุกขัง
อ๋อหมายถึงมันทนอยู่ไม่ได้
ใช่
สภาพมันจะให้มันนิ่งอยู่อย่างนี้ตลอดมันไม่ได้
ใช่
มันจะต้องเปลี่ยน
ใช่เหมือน
มันจะต้องแตกสลาย
อ่าเหมือนก้อนน้ำแข็งมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ขอรับ อ๋ออันนี้คือเรียกว่าทุกข์
ใช่
ขอรับ
นะ
เพราะความเปลี่ยนนี้เอง
เพราะความเปลี่ยน พอเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนมากๆเปลี่ยนมากๆปุ๊บมันจะไปสู่คำว่าทุกขังหรือทุกข์คือแตกสลาย
แตกสลาย
อ่าหรือความทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้
ขอรับ
นะและสิ่งที่แตกสลายได้เกิดมาแล้วแปรเปลี่ยนและแตกสลายเนี่ยพระองค์จะเรียกมันว่าอนัตตา ดังนั้นอนัตตา มีเหตุมาจากทุกขังทุกขังมีเหตุมาจากอนิจจัง
ขอรับ
อนิจจังมีเหตุมาจากการเกิดปรากฏ พอเกิดปุ๊บจะแปรเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บจะดับดับปุ๊บสิ่งนั้นถูกเรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริง อ่า
อ๋อ สามสิ่งนี้คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นลักษณะที่เราต้องเห็น
ใช่ ใช่
ถ้าเห็นความจริงในสามสิ่งนี้ เราจะมีความสุขมากขึ้น
มีความสุขมากเลย
ขอรับ
ความทุกข์แทบจะหายไปหมดเลย
ครับขอรับ
และเห็นตรงนี้พระองค์เรียกว่าเห็นอริยสัจนั่นเอง
เห็นอริยสัจ
เห็นอริยสัจเลยเห็นความจริงของสรรพสิ่งในโลก
อ๋อ
ความทุกข์ของคนที่เห็นตรงนี้จะเหมือนเศษดินปลายเล็บเทียบกับผืนดินทั้งโลก
ขอรับ
นะทุกข์จะเหลือแค่นี้นิดเดียว
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้คำว่าความสุขจริงๆตรงนี้ที่เราทวินหากันเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าจะเอาสุขแท้ๆสุขสุดยอดจริงคือสุขที่รู้ความจริงสิพระคุณเจ้า
ถูกต้อง
ไม่ใช่สุขจากการได้มาอย่างเดียวตะพึดตะพือตามความอยาก
อ่าฮะ
อันไหนไม่อยากได้ก็อย่าให้มันเกิด ไม่ใช่สิพระคุณเจ้า
ไม่ใช่
จากการรู้ความจริง
รู้ความจริงและนั่นแหละคือการได้
ขอรับ
ได้อมตะธรรม
เรียกว่าอมตะธรรมเลย
อมตะธรรม นะ
งั้นผมทำในใจไว้ก่อน คนอยากจะมีความสุขก็ทำในใจไว้ก่อนถึงไตรลักษณ์
ใช่ ใช่
ให้ทุกๆวันทุกสิ่งทุกอย่างทุกก้าวย่างของชีวิตเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ ใช่
เห็นความเกิดดับของทุกสิ่งว่ามันไม่เที่ยง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เวลาอะไรเกิดขึ้นกับตัวอารมณ์อะไรมีขึ้นมา มันก็
ไม่เที่ยงหรอก
จะสามารถ
เดี๋ยวก็ดับไป
ขอรับ
มันก็จะปล่อยวางได้ง่าย
ขอรับ
เราก็จะไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่นอะไรมากอย่างนี้
หมายความว่าถ้าท่านมีศรัทธาอันถูกต้อง
ใช่
ท่านเดินมาในแนวทางนี้แนวทางที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นห้าข้อเมื่อสักครู่นี้แล้วก็การเห็นไตรลักษณ์เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอกาสคือไม่ควรตายก่อนที่จะได้โสดาบัน
ใช่
ขอรับ
คนคนนี้ได้โสดาบันก่อนตายแน่นอน
อ๋อ
เหมือน เหมือนเจ้าสรกานิสากยะ
ขอรับ
นะ ที่พระศาสดาพยากรณ์ว่าเนี่ย คนเนี้ยเป็น โสดาบัน เพื่อนเจ้าสรกานี้บอกว่าโอ้ <coughs> ถ้าผู้เจ้าพยากรณ์อย่างนี้เป็นโสดาบันกันทั้งหมดทั่วโลกแล้วมาละมั้ง
ขอรับ ขอรับ
ผู้เจ้าแก้ยังไงบอกว่าการที่เจ้าสรการเนี้ยเจ้าสรการนี้เนี่ยมี ความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างไม่หวั่นไหวเนี่ยไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ที่จะเป็นอย่างอื่น
อ๋อ
และ ผู้เจ้าตอบขยักที่สองก็คือเจ้าสรการนี้สมาทานสิกขา ก่อนสิ้นชีวิต
คือศีลห้า
ศีลห้าครบองค์โสดาบันพอดีเลยคือ
อืม
มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า พระองค์จึงพยากรณ์เจ้าสรการนี้สักยะว่าเป็น โสดาบัน ทั้งที่เพื่อนเจ้าสรการนี้บอกว่าสรการนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์
อืม
นะ สิกขาบกพร่อง ทานเหล้า
ขอรับ
จะเป็นโสดาบันได้ยังไง
ขอรับ
แต่พระเจ้าบอกคนคนนี้ถึงแม้จะยังทานเหล้าอยู่แต่เขามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอรับ ขอรับ
และสุดท้ายเขาสมาทานสิกขาก่อนสิ้นชีวิต
อืม
รอดพอดี ตรงนี้ก็คือว่าการมั่นคงในพระรัตนตรัยเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของเริ่มศรัทธานุสาลีแล้วไง
ขอรับ
อ่า และมันก็จะเหมือนกับที่พระเจ้าบอกว่า ไม่ควรตายก่อนได้โสดาบันแน่นอน
ขอรับ
ก็ได้จริงๆก่อนตาย
ก็เดินเข้าไปเส้นทางแห่งความสุขถาวร ที่เรียกว่าอมตะ
ใช่
เพราะเมื่อเข้าไปสู่เส้นทางของโสดาบันจะออกมาจากเส้นนี้อีกไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นไปได้
ใช่ ไม่ได้ละ
ขอรับ
โสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้
ขอรับ
เปรียบเทียบกับมหาภูตธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมเนี่ย ยังมีความแปรปรวนไปได้แต่ความเป็นโสดาบันไม่มีความแปรปรวน
ขอรับ
โสดาบันจะกลับไปกลับมาไม่ได้ถ้ากลับไปกลับมาได้ไม่ใช่โสดาบัน
ขอรับ
ดังนั้นโสดาบันเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อม
ขอรับ
ก็เลยอยากให้พวกเราทั้งหลายฉลองปีใหม่ด้วยการเป็นโสดาบัน
อ่า
ดีไหม
มีธรรมอันไม่เสื่อม
มีธรรมอันไม่เสื่อม
ขอรับ
ได้ของแท้
ขอรับ
ได้ของประเสริฐ สิ่งเหล่านี้ที่วัดความเป็นอริยะกับปุถุชน
ขอรับ
ปุถุชนคือจะไม่รู้ธรรมตรงนี้ อริยะจะรู้ธรรมตรงนี้
ขอรับ
วัดกันตรงนี้อริยบุคคลวัดกันตรงนี้
ขอรับ
นะ
เพราะฉะนั้นพอเข้าไปสู่เส้นนี้แล้วโอกาสที่จะมีต่อไปได้จากโสดาบันก็ไม่มีอื่นสุดท้ายก็คืออมตะธรรมคือพระอรหันต์นั่นเอง
อมตะธรรม ถูกต้อง
ยังไงก็ต้องไปถึง
ยังไงก็ต้องไปถึงขี้เกียจก็ขี้เกียจแบบโสดาบัน
ขอรับ ขอรับ
ขี้เกียจก็ยังทำ
ขอรับ
ทำไปเรื่อยๆนี่อ่า
ขอรับ นั่นนั่นคือสุขที่ถาวร
ใช่ สุขถาวรเลย
ขอรับ
เพราะพระเจ้าเนี่ยหาสุขในโลกทั้งหมดแล้ว
ไม่เจอ
ไม่เจอมันไม่เที่ยงมันดับไปได้
ขอรับ อ๋อ
คือใครก็อยากได้สุขนะ แต่สุขมันดับได้
ขอรับ
ใครก็อยากได้สุขถาวรสุขนานๆแต่สุขนานๆสุขถาวรในโลกมันไม่มี
ขอรับ
พระเจ้ามีคนเคยถามพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าเนี่ย ใครมีความสุขกว่ากัน
อ๋อเพราะเจ้าพิมพิสารนี่เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มาก
ใช่
ครองทั้งหมดเลย
ใช่
ขอรับพระเจ้าเป็นแค่นักบวช
ใช่
ขอรับ
ใครจะมีความสุขกว่ากันพระเจ้าเสพเสนาสนะป่าพระเจ้าพิมพิสารอยู่ในปราสาทราชวัง
ขอรับ ขอรับ
พระเจ้าจะตอบยังไง
ขอรับ
พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าพิมพิสารสามารถทำความสุขให้อยู่ต่อเนื่องกันตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนได้ไหม
อืม คือสุขอย่างเดียวตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนได้ไหม่
ใช ใช่
ขอรับ
สองวันสองคืนได้ไหม ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนได้ไหม
อุ้ยไม่ได้
แต่ผู้เจ้าทำได้
ยังไง
คือเข้าสมาธิ
อยู่ในสมาธิ
อยู่ในสมาธิ
ขอรับ
สามารถอยู่ได้เป็นวัน
ขอรับ
และสุขต่อเนื่องตลอดเลยนะใครเคยนั่งสมาธิก็คงจะทราบนะว่าเออสุขอันเกิดจากสมาธิมันเบาสบายจริงๆนะ
ขอรับ ขอรับ
นั่นนี่คือ คือการเปรียบเทียบความต่างกันแต่สุขทางโลกเนี่ยคือจากการกิน
ขอรับ
นะการเสพรูปเสียงกลิ่นรสมันแป๊บเดียว มันสุขแป๊บเดียว
ขอรับ
องค์จึงบอกเนี่ยเป็นสุขที่ควรกลัวนะ
ขอรับ
ไม่ควรทำมากเจริญมาก คือทำก็ได้แต่อย่ามากอย่าเจริญมาก
ขอรับ
นะ
เพราะงั้นสุขที่แท้จริงก็ไม่เกี่ยวกับจนกับรวย
อ่า ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับการแสวงหาได้มามากได้น้อยการผิดหวังสมหวังไม่เกี่ยว
อ่าฮะ ใช่
เกี่ยวกับการรู้ความจริงต่างหาก
การรู้ความจริง
และเดินตามเส้นนั้น
ใช่ คนรวยเนี่ยไม่รู้ความจริงตรงนี้ก็เป็นทุกข์
ขอรับ
นะ เพราะความอยากมันจะแซงหน้าความรวยของเขา
ขอรับ
เขารวยเท่านี้แต่เขาจะอยากมากกว่าที่เขารวยเขาจะจนทันทีเลย
ขอรับ ขอรับ
อืม
โอ้อันนี้สำคัญ
อ่า
เพราะฉะนั้นรวยตกนรกนะ
รวยก็ตกนรกได้
จนก็ตกนรกนะ
จนก็ตกนรกได้ใช่
ถ้าเดินไม่เป็น
ถ้าเดินไม่เป็นถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอยากมีความสุขจริงๆอย่างนี้มีความสุขกว่า
อย่างนี้มีความสุขและสุขแบบข้ามภพข้ามชาติ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าสุขชาตินี้แล้วชาติหน้าไปอบาย
อ่า
ไม่คุ้มไง
ขอรับ
อืม
ตอนนี้บางคนก็บอกว่าเอ๊ะที่พูดกันมาทั้งหมดเนี่ยว่ามันจะมาเดินกับชีวิตประจำวันได้ยังไงมันจะมาใช้กับชีวิตการทำงานการเป็นลูกจ้างการเป็นเจ้านายการเป็นพ่อค้าวานิชต่างๆได้หรือ
ใช้ได้หมดเลย
ขอรับ
ยิ่ง ทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วในการใช้ชีวิตทางโลกทุกคน อยากคบคนดีจริงไหม
ขอรับ
ไม่มีใครอยากคบคนขี้ขโมย ชอบโกหกใช่ไหม
ขอรับ
ชอบฆ่าสัตว์ชอบประพฤติผิดในกามไม่มีใครอยากคบนะจริงๆนะ
ขอรับ
ดังนั้น ธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่ไม่น่ารักไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาของคนในโลกอยู่แล้ว การฆ่าการขโมยไม่มีใครชอบ
ขอรับ
ในเมื่อไม่มีใครชอบทำไมเรานำสิ่งที่ไม่มีใครชอบไปมอบให้แก่เขา
อ๋อ
นี่พระเจ้าถาม
ขอรับ
นะ ดังนั้นอย่าไปมอบธรรมที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจในโลกให้กับคนอื่น
ขอรับ
ตัวเรายังไม่ปรารถนาอะไรคนอื่นจะปรารถนาเหรอ
ขอรับ
เรายังไม่ปรารถนาการถูกฆ่าถูกขโมยของใช่ไหมเหมือนกันทุกคนเหมือนกัน
ขอรับ
ถ้ากับว่าเรามีเมตตาต่อ สัตว์โลกต่อผู้คน
ขอรับ
มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลย
ขอรับ งั้นก็ก่อนที่จะปิดรายการตรงนี้ท้ายรายการนี้ผมก็ขอให้คุณเจ้าย้ำอีกครั้งว่าทำห้าข้ออันประเสริฐเมื่อสักครู่นี้คืออยากจะมีความสุขตลอดกาลสุขนิรันดร์
อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ
และความสำเร็จแต่มันต้องค่อยๆเดินไปนะพระคุณเจ้าห้าข้อนั้นได้แก่
ใช่ ศรัทธา
ขอรับ
ในพระศาสดา
ขอรับ
ศีลคือมีศีลห้า สุตตะก็คือคำสอนที่ออกจากปากพระศาสดา จาคะการเสียสละแบ่งปันโดยวางจิตละความตระหนี่ แล้วก็ปัญญาพยายามละอกุศลต่างๆที่เข้ามาในจิตออกเสียปัญญาจะเกิดขึ้นทันที
ขอรับ
นะ และทั้งหมดเกิดขึ้นง่ายๆด้วยการตั้งจิตอยู่กับกายกายคตาสติ หรือรู้ลมหายใจเข้าออก
ขอรับ
ทุกอย่างได้มาครบหมดเลย
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม
ขอรับ
โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ